สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับของฟรีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ก็จะมี Beast Game Guard Mask จำกัดจำนวนทั้งหมด 10,000 ชิ้น Beast Game Helm จำกัด 15,000 ชิ้น Beast Game Guard Strawberry Hat จำกัด 25,000 ชิ้น อย่างสุดท้ายคือ Beast Game Guard Pushy นะครับ หรือว่าตัวตุ๊กตาจำกัด 10,000 ชิ้น ของทั้ง 4 ชิ้นอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Beast Game นะครับ วิธีการรับเป็นไงไปดูกัน ของฟรี 3 ชิ้นแรกนะครับ ให้เรากดตรงรูปเงินที่อยู่ทางด้านซ้ายของเรานะครับนะซ้ายล่างนะกดคลิกไปแล้วเราจะถูกวาร์ปตรงนี้ให้เรากด E ตรงคำว่า shop ตรงนี้นะครับคุยกับ NPC นะ มันจะขึ้นหน้าต่างให้เราเลือกซื้อไอเทมแบบนี้นะครับนะ ซึ่งของฟรีทั้ง 3 ชิ้นที่เข้ามาใหม่ก็จะมี Beast Game Guard Straw Hat จะใช้ 250,000 ในการซื้อนะครับ ต่อมา Beast Game Helm นะครับจะใช้2,500,000ในการซื้อนะครับ และอย่างสุดท้ายคือ Beast Game Guard Mask จะใช้ 5 ล้านในการซื้อนะครับ ต่อมาเนี่ยวิธีการรับของฟรีชิ้นสุดท้ายนะครับให้เรากดตรงรูปตัวที่อยู่ด้านบนทางด้านซ้ายของเรานะครับที่เป็นตัว spin นะครับ เมื่อเรากดคลิกแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างให้เราหมุนวงล้อแบบนี้นะครับนะเพื่อให้ได้ของฟรีนี้นะครับโอกาสที่เราจะสุ่มวงล้อได้นะครับจะมีทั้งหมด 10%นะครับวิธีการสุ่มเราก็ต้องมีตั๋วก่อนนะครับนะซึ่งตัวตั๋วเนี่ยเราสามารถได้จากการที่เรานั้นซื้อจากร้านค้านะครับโดยใช้ 100,000 Beast Bucks นั่นเอง วิธีการได้ Beast Bucks นะครับมีหลายวิธีนะแต่ว่าที่ผมแนะนำก็คือการเล่นมินิเกมนะครับและวันนี้ผมจะมารีวิวมินิเกมใหม่นะครับก็ไม่ได้รีวิวหรอกแต่ให้ดู map มินิเกมใหม่นะครับนั่นก็คือ Hide and Seek นั่นเองซึ่งจะใช้ player ทั้งหมด 5 คน ก็วิธีการเล่นเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะก็คือให้เราหนีตัว NPC ที่เป็นผู้คุมนะครับนะตอนที่เวลาหมดแล้วก็ให้เราเก็บตัวกุญแจนะครับนะทั้งหมด 6 ดอกนะครับนะซึ่งตัวกุญแจเนี่ยนะครับมันก็จะสุ่มนะครับนะแต่เราสามารถสังเกตได้จากไอตัวสัญลักษณ์ที่เป็นจุดสีเหลืองๆแบบนี้นะครับแล้วก็ในขณะที่เรานั้นนะครับวิ่งอยู่นะครับนะให้เรากด hide นะครับนะแอบผู้คุมนะครับเพราะถ้าเกิดเราไม่แอบมันจะเป็นแบบนี้แหละและในขณะที่เรานั้นกำลังวิ่งเล่นเก็บตัวกุญแจอยู่นะครับมันจะมีตัวเงินให้เราเก็บแบบนี้ด้วยนะครับนะเหมือนกับทุกด่านนั่นแหละแล้วเมื่อเราเก็บครบแล้วนะครับมันจะมีจุดแดงๆอยู่นะครับนั่นก็คือท่าเรือนะให้เราวิ่งขึ้นเรือนะครับนะจนกว่าเรือจะหมดนะครับเมื่อเราชนะแล้วหรือว่าเรารอดแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้เงินมาประมาณนี้เลยนะได้ตั้ง 50,000นะถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับเมื่อเรามีเงินครบแล้วเนี่ยนะครับหรือว่าเรามีเงินมากพอที่สามารถซื้อของก็ให้เรากดปุ่ม buy ปุ่มสีเขียวได้เลยนะครับนะแล้วมันจะเด้งของฟรีให้เรากดรับนะครับก็ให้เรากดปุ่มสีขาวแบบนี้ได้เลยนะครับเรียบร้อยได้ของฟรีมาแล้ววิธีการรับก็มีเท่านี้แหละครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye